สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับเป็นชุดปิดท้ายกันสำหรับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของยาชิโยดะ นะครับเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้อลายเรียกได้ว่าก็สวยงาม นะครับถ้าออกใหม่ๆนี่มันคงสวยกว่านี้นะครับแต่ราคามันก็จะแพงขึ้นไปนะครับอันนี้เรามาส่งต่อให้ในสภาพมือสองในราคาย่อมเยาลง นะครับสำหรับพี่ๆที่อยากได้ล้อที่มันพอมีแบรนด์หน่อยแข็งแรงนะครับแต่ไม่อยากไปจ่ายของใหม่ นะครับเราก็มี turn มาไว้เรื่อยๆนะครับล้อพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อก็ดูที่เพจเลยนะครับง่ายดี นะครับเขาเขียนไว้เลยนะครับก็เป็นของยาชิโยดะ นะครับโมเดลก็ตามที่เห็นเลยครับ S นะครับ-03นะครับขนาดขอบ17นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตบวก35นะครับ5รู114.3 center bore ก็ 73.1 center bore คืออะไรก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้นะ center bore ที่ผมบอกนะครับก็ มันมีหน้าที่ของมันอยู่นะครับก็คือ ตัว center bore ตรงที่ผมให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือมันเป็นตัวที่เอาไว้เวลาเราใส่ล้อปุ๊บมันจะไปประคองกับดุมล้อพอดีป้องกันล้อสั่น ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี center bore เนี่ยเวลาเราหน้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันสนิทกันอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่มีตัวป้องกันไม่ให้สั่น นะครับเพราะฉะนั้น รถนะครับเวลาคุณใส่ล้ออะไรก็ตามนะครับ center bore ต้องพอดี นะครับถ้าไม่อยากมีปัญหาอาการพวงมาลัยสั่นเวลาขับนะครับหรือถ้ามันไม่พอดีเราก็สามารถใส่ปลอกกันสั่นชดเชยได้ นะครับแต่ปัญหาพวกนี้จะไม่มีถ้าเกิดคุณใส่ล้อเดิมตรงรุ่นแต่พวกนี้เป็นล้อแฟชั่นนะครับถ้ามันไม่ตรงรุ่นของคันนั้นเลยเนี่ยก็ทดแทนกันได้ด้วยการใส่ปลอกไม่มีปัญหาเรามีบริการให้นะครับ ถ้าคุณไปเบิกใหม่นะครับวงหนึ่งอาจจะอยู่ 4-5,000 บาทนะครับชุดหนึ่งก็ต้องมีเกือบ 20,000 บาทเวลาไปซื้อล้ออะไรก็ตามนะครับถ้ามีแบรนด์หน่อย นะครับเตรียมเงินไปเลย 20,000 บาทนะครับเฉพาะล้อนะครับแต่ถ้าคุณมาซื้อร้านเราก็มีตั้งแต่หลักพันนะครับยันหมื่นต้นๆหมื่นกว่าบาทนี่คือแจมๆแล้ว นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ